อาจารย์ครับ ถ้าเราเติมเงินขอโบนัสอีกกี่วันถึงจะถอนเงินได้ครับ มันแล้วแต่ครับ แล้วแต่ว่าเราขอโบนัสไปเยอะแค่ไหน ซึ่งการขอโบนัสกับโบรกเกอร์กับโบรกเกอร์ไปเนี่ยเขาก็ต้องการเป็นค่าคอมมิชชั่นในการผลตอบแทนของเขานะครับเอ้ยยังไม่เข้าใจเกี่ยวกับโบรกเกอร์ Grand Capital กันอีกเหรอ นะครับ อ่ะอธิบายสั้นๆแล้วกันนะครับโบรกเกอร์ Grand Capital ที่ผมเทรดอยู่ต้องบอกก่อนนะที่ผมเทรดอยู่และใช้อยู่ทุกวันนี้นะครับคือโบรกเกอร์ Grand Capital ไม่ได้ขายของนะครับกำลังเล่าให้ฟังอยู่โบรกเกอร์ Grand Capital เนี่ยเป็นโบรกเกอร์ที่ฝาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนั่นคือถ้าเราฝากเงินหนึ่งร้อยเหรียญเราก็ได้โบนัสมาอีกหนึ่งร้อยเหรียญเราฝาก หนึ่งพัน เหรียญเราก็ได้โบนัสมาอีก หนึ่งพัน เหรียญซึ่งโบนัสที่ได้มามันทนลากได้มันทนติดลบได้ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีที่มากๆสำหรับนักเทรดนะเพราะหนึ่งเลยเพิ่มให้เงินในพอร์ตของคุณมีมากขึ้นอ่าเงินมากขึ้นมีประโยชน์ไหมมีเพราะถ้าเกิดเงินน้อยโดนลากแป๊บเดียวก็แตกเงินเยอะเป็นไงโอกาสกลับมารอดก็มีเยอะนะครับโบนัสตรงนี้ให้สูงสุดคือ สองหมื่น เหรียญเลยเยอะไหมเยอะฝาก สองหมื่น โบนัสอีก สองหมื่น อ่ะ balance มี สี่หมื่น อ่ะเยอะไหมโคตรเยอะนะครับและได้ทุกครั้งที่เติมเงินด้วย ทุกครั้งที่พอร์ตของคุณโดนลาก ปกติแล้วถ้าคุณเทรด Exness พอร์ตคุณโดนลากไปแปดร้อยพอร์ตมี หนึ่งพัน นะโดนลากไปแปดร้อยคุณก็ต้องเติมสู้อีกสักพันหนึ่งถูกต้องไหม แล้วพอร์ตคุณกลายเป็น สองพัน ติดลบแปดร้อยแต่ของ Grand Capital เนี่ยคุณฝาก หนึ่งพัน ได้โบนัสมาอีก หนึ่งพัน เป็นพอร์ต สองพัน คุณติดลบแปดร้อยเป็นไงชิวๆยังไม่ต้องเติมก็ได้ว่ากูชิวกูมีพอร์ต สองพัน ติดลบแค่แปดร้อยยังไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยกูรอได้นะครับแล้วถ้าเกิดโดนลากไปอีกไม่เป็นไรก็เติมอีกห้าร้อยขอโบนัสอีกห้าร้อยเป็น หนึ่งพัน เป็นพอร์ต สามพัน ติดลบ พันหนึ่ง จิ๊บจิ๊บขี้ปะติ๋วทุกครั้งที่ฝากขอโบนัสได้ตลอดเลยครับนะสูงสุด สองหมื่น เหรียญนะครับทีนี้การได้รับโบนัสไปแล้วเนี่ยนะครับ มันก็ต้องมีเงื่อนไขของโบรกเกอร์บางคนบอกอ่ะแน่มึงมาแล้วสิเทรดทำหลอตใช่ไหมล่ะผมบอกเลยว่า ไม่เชิงไม่ไม่ใช่ว่าไม่ใช่แต่เปลี่ยนเป็นไม่เชิงแล้วกันโบรกเกอร์เขาจะคิดค่าคอมมิชชั่นจากการเทรดของคุณนะเพราะเขาถือว่าเขาเป็นหนึ่งในผู้ลงทุนกับคุณถูกต้องไหมเหมือนเราลงลงขันกันอ่ะคนละห้าสิบ ห้าสิบอ่ะผมลงพันเหรียญโบรกเกอร์ลงพันเหรียญอ่าแสดงว่าโบรกเกอร์เขาก็ต้องการกำไรจากเราและคุณรู้ไหมว่ากำไรจากโบรกเกอร์มาจากไหน ไม่งั้นเขาไม่ตั้งโบรกเกอร์กันหรอกถูกต้องไหมเขาตั้งโบรกเกอร์กันก็เพื่อมีกำไรและกำไรจากโบรกเกอร์มาจากอะไรครับค่าคอมมิชชั่น คุณเทรด อ่าหนึ่งไม้เขาโบรกเกอร์ได้อะไรบ้างรู้ไหมคุณเทรดหนึ่งไม้เนี่ยหนึ่งออเดอร์ของคุณหนึ่งหลอตก็ได้อะหนึ่งหลอตของคุณเนี่ยโบรกเกอร์ได้อะไรบ้างหนึ่งโบรกเกอร์ได้ค่าหลอต ค่าหลอตแล้วนะสองโบรกเกอร์ได้ spread สามโบรกเกอร์ได้ค่าธรรมเนียมสี่โบรกเกอร์ได้ swap ถ้าเกิดคุณถือข้ามวันนะโบรกเกอร์ได้ swap ได้ค่าธรรมเนียมได้ spread ได้ค่าหลอต แล้วก็ได้ค่าค่าเซิร์ฟเวอร์อะไรเยอะแยะหมดนะครับ ซึ่งโบรกเกอร์ได้ตังค์ซึ่งตังค์ตรงนั้นแหละ เป็นสิ่งที่โบรกเกอร์เขาต้องการ ซึ่งโบรกเกอร์เขาให้ลงทุนกับคุณเยอะไหม เยอะ เขาลงทุนกับคุณคือครึ่งหนึ่งเลยอ่ะร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ คุณลงทุนพันเขาโบรกเกอร์ก็อัดพันเหมือนกันอ่ะ แล้วคุณเลือกเลือกเลือกเลเวลเลทเท่าไหร่หนึ่งต่อห้าร้อยโอ้โหโบรกเกอร์ไม่ไม่ไม่อัดเงินในตลาด Forex เยอะเหรอนะโบรกเกอร์อัดเงินเยอะเลยนะโบรกเกอร์ลงทุนกับเราเยอะครับ เพราะฉะนั้นเขาต้องการกำไร พอเขาต้องการกำไร นั่นคือค่าคอมมิชชั่นที่คุณต้องทำเขาไม่ได้บังคับคุณ แต่แค่คุณต้องทำถ้าเกิดคุณต้องการจะถอน บางคนบอกแล้วทำยังไงอ่ะ มีกำหนดไหม ไม่มีกำหนดไม่มี เพราะว่าเขาไม่สามารถรู้ได้ว่าคุณจะเติมสู้เมื่อไหร่ บางคนบอกว่าให้อาจารย์ไปคุยกับโบรกเกอร์ซิ ให้โบรกเกอร์ทำกำหนดมาเลยเนี่ยกำหนดมาเลยว่าถ้าเกิดขอโบนัสร้อยเหรียญเนี่ยต้องทำกี่ไม้ ขอโบนัสพันเหรียญต้องทำกี่ไม้ ผมเคยขอแล้วครับ คุณคิดว่าผมไม่เคยขอหรอครับ ผมเองก็อยากรู้ครับ เพราะว่าผมเองก็เป็นหนึ่งในผู้เทรดเหมือนกับคุณ ผมก็เป็นเขาเรียก player เหมือนกับคุณ ผมก็ต้องการทราบครับว่าขอไปพันเหรียญเนี่ย ผมต้องทำกี่ไม้วะ โบรกเกอร์บอก ผมตอบไม่ได้ครับ ทำไมล่ะ เพราะว่าคุณฝากพันขอโบนัสพัน และพอคุณพอร์ตโดนลากถึงพันเจ็ดคุณเติมสู้อีกหนึ่งพันแล้วคุณขอโบนัสอีกหนึ่งพันผมไม่คำนวณคุณใหม่เหรอครับ เออว่ะก็จริงกับที่โบรกเกอร์พูด คือเราไม่ได้เติมแค่ร้อยเหรียญแล้วเราหยุดตรงนี้ เราเติมร้อยเหรียญแล้วเราเติมสู้อีกร้อยเหรียญเราเติมสู้อีกห้าร้อยเหรียญเราเติมสู้อีกร้อยเหรียญเราเติมสู้เรื่อยๆไงครับ พอเราเติมสู้เรื่อยๆ การคำนวณมันก็เลยยากครับ งั้นเปลี่ยนเป็นโบรกเกอร์บอกเปลี่ยนเปลี่ยนแล้วกัน เปลี่ยนเป็นคุณส่งพอร์ตของคุณมาให้ผมตรวจสอบ เมื่อคุณเทรดครบเจ็ดวัน เอางี้เลยโบรกเกอร์บอก เมื่อคุณเทรดครบเจ็ดวัน คุณส่งพอร์ตของคุณที่ขอโบนัสนะ มาเดี๋ยวฉันตรวจสอบให้ ถ้าฉันตรวจสอบแล้ว เออยังขาดอีกประมาณสามวันนะ ลองไปเทรดดู พอสามวันไปเทรดดู เอาพอร์ตกลับมาตรวจสอบใหม่นะครับ ไม่บางคนลักไก่ครับโบรกเกอร์บอกให้เทรดต่ออีกสามวัน แม่งไอ้สามวันเนี่ยกูไม่เทรดแต่กูปล่อยพอร์ตทิ้งไว้ว่างๆสามวัน แล้วอยู่ดีจะไปถอนเหรอ มันไม่ได้นะครับสามวันเขาให้ไปเทรดนะครับ คุณจะไปเทรดให้กำไรก็ได้ คุณจะไปเทรดให้ติดลบเรื่องของคุณนะเขาไม่ได้บังคับ บางคนบอกโอ๊ยเนี่ยไปเทรดสามวันพอร์ตแตกเลย เขาไม่ได้ให้คุณไปเทรดพอร์ตแตกนะครับสามวันนี้คุณก็ไปเทรดใจเย็นๆครับ ไม่ต้องรีบถอน คุณจะมาเทรดหุ้นน่ะคุณไม่ต้องรีบถอนครับอ่ะอย่างนี้ดีกว่า คุณลงทุนเหรียญคริปโตน่ะคุณรอกี่เดือนกว่าคุณจะได้ถอน บางทีคุณรอคุณเติมคริปโตเดือนมกราพฤษภามันถึงเหรียญมันถึงขึ้น พอพฤษภาเหรียญขึ้นคุณคุณก็ขาย คุณรอมากุมภามีนาเมษาคุณรอมาตั้ง สามสี่ เดือน กับ Forex ที่คุณรอแค่ สิบสี่ วัน ยี่สิบ ยี่สิบ วันอย่างเงี้ยคุณรอไม่ได้เหรอ ถูกต้องไหมครับ เพราะนั้นก็รอไปเถอะครับ เทรด Forex ต้องใจเย็น ถ้าคุณเทรดด้วยเงินร้อนอย่ามาเทรด Forex ครับ Forex ต้องใจเย็นๆ เพราะว่าเวลาโดนลากเป็นไง โดนลากก็ต้องใจเย็นๆแล้วนะ จริงไหมเออ เพราะนั้นนะครับก็ต้องเอาประมาณนี้ เพราะนั้นใครที่ขอโบนัสไปส่งพอร์ตมาตรวจสอบนะครับ โบนัสดีมากไปลองใช้กันดูนะครับ ผมบอกเลยว่าใครอยากอยู่รอดในตลาด Forex นะ คุณต้องขอโบนัส เพราะถ้าเกิดคุณไม่ขอโบนัสเนี่ยเท่ากับว่าคุณเนี่ยพลาดแล้ว นะมันทำให้คุณมีกำลังในพอร์ตเยอะมาก นะจากเดิมคุณฝากห้าร้อยเหรียญคุณก็มีเงินแค่ห้าร้อยเทรดแต่ถ้าเกิดคุณขอโบนัส Grand Capital ห้าอีกห้าร้อยนะพอร์ตคุณมี หนึ่งพัน เลยนะ นะครับพอมี หนึ่งพัน เทรดง่ายขึ้นไหมง่าย เพราะฉะนั้น ให้คุณคิดตรรกะแบบเดียวกับผมแล้วกัน คิดตรรกะแบบเดียวกับผมนะคุณกำลังฟังผมอยู่ใช่ไหมคิดตรรกะแบบเดียวกับผมนะพยายามคิดอยู่นะ สมมุติว่าคุณเห็นคนที่เขาใหญ่กว่าคุณน่ะ ได้กำไรทีละทีละพันเหรียญนู้นโอ้โหมันกำไรเยอะกว่าพันเหรียญน่ะเรากำไรแค่ร้อยเหรียญเอง เพราะอะไรครับโอ้โหมันพอร์ตใหญ่กว่านี่ว่าอ๋อแสดงว่าคนพอร์ตใหญ่กว่ากำไรก็เลยเยอะกว่าใช่ไหมครับใช่ ต่อมาครับโอ้โหพอร์ตมันดูดิโดนลากแล้วกลับมารอดด้วยแต่พอร์ตเราสิโดนลากแป๊บเดียวแตกแล้วเพราะอะไรครับอ๋อเพราะพอร์ตมันใหญ่กว่านี่เองพอร์ตเราน้อยกว่ามันพอร์ตมันใหญ่กว่าทนลากได้เยอะกว่าสุดท้ายวนกราฟเนี่ยมีขึ้นและลงตอนมันขึ้นไปเนี่ยก็คือตอนโดนโดนลากไงพอโดนลากมันรอดแล้วกราฟมันกลับลงมามันรอดเราเดี๋ยวโดนลากแป๊บเดียวแตกแล้วพอร์ตเราเล็กกว่าเพราะฉะนั้นเข้าใจตรงนี้ยังฮะ พอร์ตใหญ่กว่ายังไงก็มีสิทธิ์เอาชนะตลาดได้มากกว่าเพราะฉะนั้นในเมื่อโบรกเกอร์เขายื่นมือมาช่วยคุณขนาดนี้แล้วทำไมคุณไม่รับโอกาสนี้ไปไปไปไว้ล่ะครับจริงไหมอ่ะอันนี้ผมพูดง่ายๆนะคุณไม่จำเป็นต้องมาเทรดโบรกเกอร์แกรนก็ได้คุณไปเทรดโบรกเกอร์อื่นก็ได้ที่มันให้โบนัสมาแล้วคุณไปอ่านเงื่อนไขมันดีๆแล้วกันนะฮะ บางโบรกเงื่อนไขเยอะนะบางโบรกเกอร์เนี่ย รับโบนัส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครั้งแรกครั้งต่อไปได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยแต่แกรนไม่ใช่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้งที่ฝากเงินทุกวงเงินฝากเลยที่ผมเทรดมานะมันเป็นแบบนี้แล้วก็เงื่อนไขไม่เยอะแค่เทรดไปแล้วจะถอนเมื่อไหร่อ่ะพอเทรดครบเจ็ดวันใช่ไหมเทรดครบเจ็ดวันปุ๊บส่งพอร์ตไปตรวจสอบถ้าเขาบอกว่าถอนได้คุณก็ถอนเลยทั้งหมดเลยนะอย่าไปเหลือเงินไว้นะเอาเงินออกจากระบบเอาเงินออกให้หมด เข้าใจไหมอย่าไปเหลือเงินนะเอาเงินออกให้หมดเลยเพราะว่า ทุกครั้งที่คุณถอนเนี่ยโบนัสมันจะออกไปด้วยเท่ากับที่คุณถอนเพราะฉะนั้นแทนที่คุณจะมาทยอยถอนกระปิบกระปอยทีละร้อยเหรียญร้อยเหรียญเงี้ยโอ้ย ช้าถอนเลยมีอยู่หมื่นเหรียญถอนออกเลยหมื่นเหรียญ นะครับแต่สูงสุดต่อครั้งมันได้ห้าแสนใช่ไหมไม่เป็นไรเราก็ถอนวันหนึ่งสิบครั้งยี่สิบครั้งเลยเราต้องการเอาเงินออก ห้าหก ล้านก็เรื่องของเรานะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมตรงนี้นะครับตั้งใจกันได้ด้วย นะ ถ้าคุณรู้ mindset ของผมแล้วคุณก็ลองไปคิดตามดูเออว่ะที่ผมพูดมีความมีมีเรื่องจริงอยู่ แล้วก็ที่สำคัญเลยพอร์ตใหญ่กว่าเนี่ย มันใส่ไม้ได้เยอะกว่ากำไรก็ได้เยอะกว่าด้วยนะครับเข้าใจเตือนตรงนี้ด้วย แม้แม้คุณจะพอร์ตใหญ่อะแต่คุณเทรดน้อยๆก็ได้ถูกต้องไหมพอร์ตใหญ่เทรดน้อยๆมันก็รอดเหมือนกันอะนะฮะเราเน้นอยู่รอดครับนะฮะเทรด Forex ต้องอยู่รอด ถูกต้องไหมเทรดอยู่ไม่รอดเทรดแล้วแตกเทรดแล้วแตกเทรดทำไมเออ